สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Donutguitar ห้าห้า Channel นะครับ วันนี้เราก็จะไปตกปลานะครับ ที่นี่แหละครับ ลอกน้ำครับดูครับ คือเขามา ขุดเจาะไว้ครับแล้วพอดีฝนตกแล้วน้ำมันขัง วันนี้ก็เลยว่าจะมาหาข้าวเย็นกัน มีเบ็ดหนึ่งคันครับแล้วก็เหยื่อปลานิดหน่อยครับ นี่ครับทีมงานเราครับ อ่ะนนทรีว่าไงครับได้กี่ตัวแล้วครับ
แต่หกตัวแล้วครับ
นี่ครับ กับตากล้องนะครับ แบ็คกล้องกับหลังดูนะครับตากล้อง นะครับ ดูครับนี่คือ โดนาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยว จะเป็นโดนาคาเฟ่ ในอนาคตถ้าไม่มีลุงตู่นะครับ
อยู่ข้างบ้านผมนี่หว่า
ได้บ่
ได้ครับ
ได้ทางใด
มาครับ แต่กล้องระวังลื่นครับ สุดยอดครับโอ้โห ตากล้องครับก็น้องอิฟฟี่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปช่วยตากล้องครับ ตากล้องตกน้ำนะครับ ใจเย็นนะครับ อึ๊บ ดูกันนะครับโอ้ไม่ด่างครับ อันนี้ไม่ด่างครับ กล้วยไม่ด่าง ขายไม่ได้ครับ เหมือนถ่ายคนเดียวน่าจะง่ายกว่านะครับตอนนี้ เพราะว่าผมดูตากล้องแล้ว เดินไม่คล่องเลยครับ
อย่าตกน้ำกันแล้วกัน
นะครับ แม่ก็ตามมาด้วยนะครับ
เกือบ
ตกน้ำขึ้นมาได้ด้วยนะ
ใครอยากให้ พวกเราทำคลิปอะไรก็ สอบถามได้นะครับ
บอกได้สิ
บอกได้ครับพูดผิดครับขายของบ่อยครับ นี่ครับ สองมาสิครับใส่เหยื่อครับ ใกล้ๆครับดูครับ ก็เหงื่ออาหาร เอาได้ครับ แต่ครับเอาใหม่ครับ เขินนะครับเนี่ย เอาใหม่ครับ ดูครับ
แล้วติดบอลเนี่ยหายหายยังดี
ดูครับแม่ไม่เชื่อครับ ถ่ายแม่นะครับ
ใครใครคิดยังดีนะ
กำลังใจเยอะมากครับ โอ้โหดูครับ
มันอิ่มแล้วแม่แก้มตั้งกระขู่หนึ่ง ตอนนั้น
ปลาปลาธรรมชาตินะครับไม่เคยมีใครมาปล่อยเลยครับ ถ้าตกได้ฝีมือล้วนครับ
อิ่มแล้ว
โอ้โห
อาหารหายแล้ว
โอ้ย ปลาฉลาดมากเลยครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ปลาฉลาดจริงครับ ดูนะครับ
เบิดแล้ว เสียรถ <laughs>
โอ้โห เกินนะครับเนี่ย
ถ้าแบบนั้นหมดแล้ว
อ่ะเม็ดสุดท้ายครับ เราจะได้ตกปลาต่อ หรือเราจะได้ไปซื้อปลาที่ตลาดครับ ต้องเอาจริงครับตอนนี้ครับ
<laughs> เราจะไปซื้อปลาที่ตลาดกันนะคะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่พอดีผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
กล้วย กล้วยสุกกันตึง
โอ้ย
อืมจะสุกแล้ว กล้วย
เราไม่ได้นะครับ
มะคงค่ะกันเอาวอมั้ยเนี่ย
ผู้ชมเรา
อยู่ใกล้ๆเขากันไล่
รอดูอยู่ครับ
บ้านแม่เขา
ปลาจ๋าอย่าทำอย่างนี้สิ
อิ่มแล้ว
โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ นี่นะครับผลงานเราครับวันนี้ครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามดูว่า เราจะได้กี่ตัวครับวันนี้ โอเคนะครับฝากติดตามช่อง Donutguitar ห้าห้า Channel นะครับ ขอบคุณมากครับเอ้ย